ต่อไปจะเป็นการใช้ตัว Pocket toolpath นะครับ หรือว่าการขุดนั่นเองนะครับ การขุด Hogging นะครับ ขุดหรือ Hogging นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมขอเช็คก่อนว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรอยู่ เห็นไหมครับ ผมคลิกที่เส้นแล้วด้านขวาล่างมันขึ้นว่า Dado Groove ขีด D10 mm ผมจะจำชื่อนี้ไว้เลย Dado Groove D10 mm ลึก ขุดลึกลงไป 11 มิล โอเคไหมครับ เผื่อไว้เพราะว่า ถ้าเราตั้งไว้ 10 มิลเนี่ย แล้วไม้เราเผื่อไว้ 10 มิลพอดี มันจะฟิตเกินไปนะครับ เผื่อไม้มันบวมหรือว่าไม้มันพองไม้ขยายตัวนะครับ ผมก็จะเผื่อไว้ 1 มิลแบบนี้ ทูลตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก ก็จะใช้ดอกผมใช้ดอก 6 มิลแล้วกันดอกที่ 2 นะครับ ก็กดโอเค ปึ๊บ ramp นะครับ ผมอธิบาย ramp นิดนึงนะครับ ramp มันคือการเห็นไหมครับ มันจะวิ่งเป็นทะแยงก่อนนะครับ มันจะวิ่งเป็นทะแยงเพื่อ ลด การเสียดทานของดอกนะครับ แต่สำหรับดอกเล็กแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้เอฟเฟกอะไรมากนะครับ ramp น่าจะใช้กับดอกที่มันมี diameter สัก 20 มิลขึ้นไปนะครับ ดอกเล็กอันนี้น่าจะไม่มีผลมากก็ จะไม่เอานะครับ มันเสียเวลานะครับ selector เลยครับ ช่องพวกนี้ไม่ได้สำคัญมากนะครับ มันจะเป็นการวิ่งว่าจะวิ่งเป็นแบบคล้ายๆเครื่องปริ้นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะวิ่งเป็นแบบ จากนอกเข้าใน จากในเข้านอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับวิ่งว่าทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วนตัวแล้วของผมงานไม้ที่เราตัดแบบนี้ก็อาจจะไม่สำคัญมากนะครับ พวกนี้ ถ้าคุณใช้พวกไม้จริงหรือว่างานแกะสลัก อันนี้อาจจะต้องดูเหมือนกันเพราะว่าเรื่องคมมีดมันก็จะมีส่วนกับความละเอียดของงานด้วยนะครับ แต่ว่า ของเรางานไม้บอร์ดแล้วก็งานตัด 2 มิติก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เลือก selector เลย ติ๊ก associate ด้านขวามือจุดสำคัญเลยนะครับ fast cut คุณต้องเอาออก เราไม่อยากยุ่งกับ fast cut เราจะยุ่งแค่ Dado Groove D10 ปึ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้ว Dado Groove D10 ติ๊กถูก3อัน close ตั้งชื่อ Dado Groove Back ผมจะตั้งชื่อด้วยมันคือ Dado Groove แผ่นหลังนั่นเองนะครับ แค่แผ่นหลังไหมหรือว่า น่าจะแค่แผ่นหลังเนาะ แค่แผ่นหลังนะครับ Dado Groove Back แบบนี้นะครับ กด Calculate แล้วกด Preview Selected Toolpath ปึ๊บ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  โอเคครับ ถ้าเกิดคุณทำถูกต้อง มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะ slow motion ให้ดูนะครับ ทีหนึ่ง ผมจะ slow motion ให้ดู ผมเลือกตัดก่อนปึ๊บ แถบเครื่องมือตัวนี้ผมปรับ speed ลงหน่อยนะครับ แล้วก็ preview ผมปรับ speed ลงอีกเห็นไหมครับ ถ้าเกิดดอกเล็กนะดอกเล็ก ดอก 6 มิล วิ่งล่อง 18 มิล มันก็จะวิ่งเยอะ ใช่ไหม แบบนี้คุณสามารถใช้ดอก 8 มิลมาวิ่งก็ได้ หรือถ้าคุณมีดอกใหญ่ดอก 15 มิล มันก็จะวิ่งแค่ 2 รอบ นะครับ อันนี้ 6 มิลอาจจะวิ่งประมาณ 4 รอบได้ 4-5 รอบดูวิธีวิ่ง นะครับ อันนี้เป็นการใช้ Pocket นะ ก็คือ ขุดภายในเส้นนะครับ ขุดภายในเส้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เราสามารถ trigger ตรงนี้ได้ครับ นี่นะครับ เครื่องมือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญไว้เช็คงานนะครับ เรากดทีนึงนะครับ แล้วก็ไปติ๊กถูกตรงช่องหน้า Dado Groove นะครับ เราจะเห็นว่าเส้นของเรา ดอกของเราเนี่ย มันทำงานจบแค่ไหน อันนี้มันจบในเส้นพอดี แต่สังเกตดูเห็นไหม มันมี R อยู่นิดนึง อันนี้ก็คือ R ของดอก ดอก 6 มิลจะมีความโค้งที่ 3 มิลก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดนะ สมมุติผมเปลี่ยนผม double click เข้าไปแก้ ผมเลือกดอก 8 มิล กดโอเค แล้วก็ calculate เดี๋ยวสังเกตตรงโค้งนะ เห็นไหม โค้งมากขึ้น เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะลอง ผมมีดอก 15 มิลด้วยผมไม่มั่นใจนะ ผมจะลองใช้ ผมมีดอก 12 มิลอยู่นะครับ ผมเลือกดอก 12 มิล แล้วกด calculate ดู เห็นไหมครับ R ก็ยิ่งเยอะไปอีก ข้อดีคือมันวิ่งจำนวนรอบน้อยลง แต่ว่า คุณจะต้องมาเก็บ R เยอะ ถ้าเกิดมันเป็นไม้สอดอย่างเงี้ย อาจจะติด R ตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วย เลือกดอกให้ถูกประเภท การใช้งานนะครับ ผมจะเลือกที่ 6 มิล โอเค กด calculate อันนี้ก็จะเป็นการใช้กับ ตัว Pocket toolpath นะครับ ตัวนี้นะครับ